มอเอช Coffee กาแฟเพื่อสุขภาพที่รวบรวมสารสกัดทั้ง สามสิบสอง ชนิดไว้ในหนึ่งเดียว เมล็ดกาแฟคั่วสด สูตรอาราบิก้า หอม นุ่ม ละมุน ด้วยสารสกัดทั้ง สามสิบสอง ชนิดที่จะดูแลสุขภาพถึง เก้า ด้านด้วยกัน ด้านที่ หนึ่ง ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด สารสกัดจากถั่วขาว โครเมียมอะมิโนแอซิดคีเลต สารสกัดจากเจียวกูหลาน ด้านที่ สอง ช่วยบำรุงร่างกาย สารสกัดจากถั่งเช่า สารสกัดจากโสม ด้านที่ สาม ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน สารสกัดจากเห็ดหลินจือ มะขามป้อม พลูคาว แอลกลูตาไทโอน กระชาย วิตามินซี ด้านที่ สี่ ช่วยเพิ่มการเผาผลาญและเสริมการทำงานของระบบขับถ่าย เมล็ดกาแฟสด อินูลิน กาแฟอาราบิก้า แอลกลูตามีน แอลคาร์นิทีนทาเทรต สารสกัดจากดอกคำฝอย ด้านที่ ห้า ช่วยบำรุงผิวพรรณ สารสกัดจากราสเบอร์รี่ วิตามินอ ี เมล็ดงาดำ โคเอนไซม์คิวเทน ด้านที่ หก ช่วยลดการอักเสบในร่างกาย สารสกัดจากขมิ้น ด้านที่ เจ็ด ช่วยบำรุงสายตา ลูทีน วิตามิน เอ สารสกัดจากโกจิเบอร์รี่ อะเซโรราเชอรี่ ด้านที่ แปด ช่วยบำรุงเลือด แอลอาร์จินีน ตังกุย บีทรูท ด้านที่ เก้า ช่วยบำรุงกระดูกและข้อต่อ คอลลาเจนไตรเปปไทด์ กาแฟที่ให้ความหอม กลมกล่อม อร่อย และดีต่อสุขภาพ ด้วยไฟเบอร์ครีมจากมะพร้าว และสารสกัดจากหญ้าหวาน รวม สามสิบสอง สารสกัดที่สำคัญจากธรรมชาติ จนออกมาเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพ มอเอช Coffee